ว่าผมเจออะไร อาฟังนะแล้วก็ค่อยคิดก็ได้ค่อยตัดสินก็ได้ว่าเฮ้ยที่ผมเป็นเนี่ยที่ผมแบบว่าอึดอัดที่เจอเขา ไม่อยากให้เขา มาเจอไม่อยากให้เขามาบ้านไม่อยากให้เขา อยู่กับลูกผม ฟังก่อนนะว่า ว่าผม เจออะไร เรื่องเนี้ย คือเป็นเรื่องที่
คุณจุดเอกคุณจน
เจนขอว่าเอออย่าพูดนะ
เออ
ทุกคนขอว่าเอออย่าพูดนะ
คุณจน
ผมก็เลยพูดผมก็เลยยอมไม่พูด ก็เก็บไว้เก็บความเจ็บใจไว้คนเดียว
น่ะ
แต่ มันไม่เคยได้รับการเยียวยามันเป็นแผลที่ไม่เคยได้รับคำขอโทษมันเป็นแผลที่แบบ กูต้องอะไรแล้วกูต้องหายเองแล้วกูต้องรู้สึกไง กูทำอะไรผิด
หนูบอกว่าหนูไม่อาบน้ำ หนูสกปรก
เจนบอกแล้วใช่ไหมว่า เจนเล่าว่าเอ้ยแม่ทำให้เจนกับยิวเกือบเลิกกัน จริงๆเลิกกันหลายรอบแล้ว
เมื่อกี้เราสัญญากันไว้
แต่ว่าผมหันไปดูที่รูป
ว่าจะเล่นด้วยกัน
ผมก็
วันนี้นะ
นั่นไม่ลงสักที
เหลือ แต่เรียกเล่นเป็นโนอ่ะ
เจนเล่าว่า
หนูอายุ
อะไรบ้างอ่ะผมไม่รู้นะแต่ผมจะเล่าว่า
เป็นหนูอายุ
แก
พี่สู้ เจอคน
แกกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนข้างตัวแกรอบตัวแกตอนนั้น
ตังอ่ะ
โทรไปบอกแม่ผมว่า ให้ ผมอะเลิกกับเจนซะให้เอาเอาผมอะกลับบ้านซะเพราะว่าผมอะ
เมื่อกี้
ยิวอะ
ให้ค่ะ
ไอยิวน่ะไอตัวเหี้ยน่ะ
เดี๋ยวก็มา
เรียกผมว่าไอตัวเหี้ยที่ทำให้เจนเปลี่ยนไป อืม เรียกผมที่ทำว่าทำให้ เจนเปลี่ยนไป ทำให้เจน เกลียด ปั่นหัวเจน เล่นจิตวิทยา ว่าเอ้ยปั่นหัวไซโคให้เจนเกลียด ครอบครัว ไม่ช่วยเหลือครอบครัวเจนเปลี่ยนไปเจนเหี้ยเพราะไอยิว พูดแบบนี้ กับแม่ผม พูดแบบนี้กับผม ผมคนที่ ไม่ว่าเจนจะเจอเรื่องอะไรร้ายแรงแค่ไหนผมคือคนแรกที่ปกป้องเจนและคนสุดท้ายที่ยืนข้างเจนเสมอ
โอ้
ผมคือคนที่ปกป้องเจนโดยที่ไม่สนด้วยว่าจะมีใครปกป้องเจนบ้าง เพราะผมมั่นใจว่าผมแข็งแรงพอ เพราะเจนคือแม่ของลูกผม แม่ของลูกผมจะล้มไม่ได้
เดี๋ยวมา
เพราะลูกผมต้องการแม่
อย่างนั้นนะ
นี่ยืนดูน้ำมันดูดู
วันที่เจนแย่ที่สุด วันที่เจนโดนด่าเยอะที่สุดวันที่เจน สำเร็จที่สุดวันที่เจน
สีฟ้าของพ่อหนู
อะไรก็แล้วแต่ ใครที่อยู่ข้างเจนใครที่เป็นคนช่วยเจน
อยู่จะฟัง อยู่อยู่
วันนั้นวันที่เจนแย่ที่สุดอะ
พักหมู
อืม ก็จะนอนอยู่แบบนี้
ป้าคนนั้นเขาอยู่ไหน
อ่ะ
หึ
ยัง
ไปดูด้านหน้าก่อน
ยัง
ลูกชายไปแล้วไม่แพ้
บอกว่ารักหลาน ผมโคตรเจ็บใจเลย
ที่ว่าจะบอก ย้ำมานะ ที่ยังไม่อาบน้ำ
เจนท้อง แม่งทำอยู่ไหม เรื่องที่ผมพูดไปคือทำขณะที่เจนท้อง ที่ทำแบบนั้นเพราะอะไรผ่านการขูดรีดมาทุกอย่างผ่านการกดดันทุกอย่าง
อืม
กดดันมาสุดๆแล้วจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยต้องโทรหาแม่ผมแบบนั้น พูดกับแม่ผมแบบนั้นหาว่าผมเป็นคนทำแบบนั้น เจนนี่วันนี้วันที่อยู่กับยิว คนก็บอกว่า เจนนี่วันนี้ที่อยู่กับยิวคือดีขึ้น ชอบเจนนี่เวอร์ชันนี้ กับเจนนี่เวอร์ชันนั้นที่อยู่กับอยู่อยู่ตรงนั้นนะตอนที่ยังไม่เจอผม
เขียว
เสียงของคนเขาพูดกับเจนว่ายังไง คือมีแต่คนบอกว่าอยู่อยู่กับยิวแล้วเจนดีขึ้นแต่มีคนคนเดียวที่บอกว่าอยู่กับอยู่กับยิวแล้วเจนเหี้ย คือคนนั้น แล้วโทรบอกแม่ผมแบบนั้น ผมแม่โคตรแค้นบอกว่าถ้า ไม่เอายิวกลับบ้าน จะสั่งเก็บยิว
เนี่ย
พูดแบบนี้กับผมอะ พูดแบบนี้กับครอบครัวผม อืม
ไม่
แล้วแม่ผมรักผมขนาดไหนเลี้ยงผมมาดีขนาดไหน
โอเค
คิดว่าแม่ผมรู้สึกไง ผมแม่งโคตรเจ็บใจแบบสุดๆแบบโอ้โหกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ผมใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตของผม โดยให้พ่อแม่ครอบครัวผมพี่สาวผมพี่ชายผมมีแต่ภูมิใจในตัวผม ไม่เคยให้ต้องผิดหวังในตัวผมเลยสักครั้งเดียว ผมพยายามทำทุกอย่างอดทนทุกอย่าง ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรผมเก็บไว้คนเดียวผมสู้แล้วผมผ่านไปคนเดียว เพื่อไม่ให้พ่อแม่ผมเสียใจกับผม ไม่ให้พ่อแม่ผมเสียใจเพราะผม ถ้าไม่ต้องร้องด้วย ผมจะไม่ร้องไห้ เวลาพูดเวลาพูดบอกพูดอย่าร้องดิเป็นคนทำเองอะร้องไห้ทำไมร้องไห้คนก็ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม ผมแค้นมาก ผมรู้สึกว่าเฮีย การแต่งงานของผมในชีวิตหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเอ้ยผมตัดสินใจถูกต้อง ผมอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ผมอยากให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุข ผมอยากเลี้ยงเด็กคนนี้ผมอยากเป็นพ่อที่ดีที่สุดให้เด็กคนนี้ ผมเลิกทุกอย่างที่ไม่ดีผม ไม่เจ้าชู้จากคนนี้เจ้าชู้มากๆจากเด็กคนรักสนุกที่สุดคนหนึ่ง ผมหยุดทุกอย่างพยายามสร้างตัว สร้างทุกอย่างในสถานการณ์ที่โคตรติดลบทุกคนชี้หน้ามาบอกว่ายิวแม่งไม่ดีในตอนนั้นนะตอนที่ผมเปิดตัวกับเจม ผมผ่านตรงนั้นมาติดจนถึงตอนนี้เพื่อให้ ผมเป็นพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นพ่อที่ดีให้ลูก ผมเป็นสามีที่ดีให้เมียผมเป็นลูกที่ดีให้พ่อแม่ แต่คนคนหนึ่งแม่งทำลายคำทำลายผมขนาดนั้น พูดได้ยังไง ทำลายทุกอย่างที่ผมสร้างมาเลยคำพูดนั้นนะรู้ไหมการที่ทำให้แม่ผมเสียใจคือการทำลายทุกอย่างที่ผมสร้างมา เพราะผมทำทุกอย่างเพื่อแม่แม่ผมเสียใจเลย แม่ผมเสียใจมาก แล้วแม่บอกผมด้วย ที่ผม โมโหคือ แม่ผมเก็บไว้ตั้งนาน กว่าจะบอกผมไม่บอกผมด้วยพี่สาวเป็นคนบอก พี่นกเป็นคนบอก พูดแบบเนี้ยแล้วจะให้ผมรู้สึกยังไงกับคนนี้
อยู่กับป๊าป๊าก่อนนะ
หืม
อยู่กับป๊าป๊า
โอเคโอเคไม่ตัดใช่ไหมคะ
มาลูกมา
อยากอยู่กับ
ได้ค่ะได้